สวัสดีครับ พบกับต้นสุพรรณ Channel นะครับ วันนี้จะพามาให้ชมเหรียญเหนือดวงพลิกดวงนะครับ ของหลวงพ่อโชติ วัดพุทไธศวรรย์นะครับ เหรียญนี้เคยรีวิวไปแล้วพาชมไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยอันนั้นเป็นเหรียญชุดแรกที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นการปิดด่วนมานะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นผมก็ได้มีการศึกษาครับว่าเหรียญไหนเนี่ยที่มีความสวยงามน่าเก็บสะสมนะครับ ก็ได้พบว่ามันยังมีเหรียญที่ราคายังไม่แรงนะ แล้วก็น่าเก็บสะสมอย่างเหรียญนี้นะครับ นี่เหรียญนี้ เป็นเหรียญรายการที่ 9 นะครับ เนื้อแบล็กโรเดียม 3K ลงยาทรงเครื่องนะครับ นี่ตัวเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหรียญเนี่ยจะมีการลงยาทรงเครื่องไปที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็มีการลงยาขอบนะครับผม พื้นเป็นแบล็กโรเดียมนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับ จะเป็นองค์เทพนะครับผมเหนือดวงนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีการลงยานะครับผม ทีนี้เดี๋ยวจะพาชมตรงนี้นิดนึงนะครับว่าการลงยาทรงเครื่องเนี่ยนะครับ มันสวยงามยังไง อันนี้ราคายังไม่แรงนะครับ ต้องบอกก่อน ก็ยังพอเก็บได้นะครับ นี่สวยงามไหมครับ ลงยาละเอียดมากนะครับ ผมงานลงยานี่ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับนี่ลงยา แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นเหรียญความพิเศษของเหรียญเหนือดวงพลิกดวงเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบล็คเหรียญดำเนี่ยนะครับ ลงยาดำๆเนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะมีการตอกโค้ดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่คือองค์พระราหูนะครับ จะมีเฉพาะเหรียญที่ลงยาพื้นดำเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดตรงนี้นะครับ ตรงอื่นๆก็จะเป็นปกตินะครับผม นี่ สวยงามไหมครับ สวยงามนะ เอาละต่อไปเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือเหรียญนี้เลยนะครับไม่โฟกัสเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งลงยาขาวนะครับ รายการที่ 45 นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญโพนี่ของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าโพนี่เหรียญนี้เนี่ย จะเป็นเหรียญโพนี่ลงยาขาวนะครับ จะพาชมนี่ครับ การลงยาขาวเนี่ยนะครับ ลงได้ละเอียดเนียนสวยงามมาก แล้วก็ตัวองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรุ้งแบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นลงยาแดงขอบนะครับ แล้วก็ความรุ้งเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็คือตรงเท้า แล้วก็ตรงเศียรนะครับ นี่สวยงามไหมครับ นี่เต็มๆเลย ด้านหลังเนี่ยไม่มีการลงยานะครับแต่ว่าจะเป็นความรุ้ง ของเนื้อโลหะนะครับผม เห็นไหมครับว่าตรงนี้ มันเป็นการตอกโค้ดนะครับ ที่ไม่ได้เป็นโค้ด พระราหูเหมือนเนื้อพื้นดำนะครับอันนั้นจะตอกเฉพาะพื้นดำเท่านั้นนะครับ ก็เนื่องจากว่าเหรียญเนี้ยผมมองว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ย ไปแรงแน่ๆนะครับ ผมก็เลย มีมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเพื่อสะสม แล้วก็เอามาห้อยคอนะครับ นี่ อันนี้เนี่ยจะออกลุ้งเยอะนิดนึงนะครับ จะลุ้งกินเข้ามาที่ตัวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะลุ้งลามเข้ามา ที่องค์ หน้าอกด้วยนะครับ ตรงขอบก็ยังเช่นเดิมนะ นี่นะครับ ด้านหลัง ก็เหมือนเดิมนะครับผมมีความสวยงามนะครับ ก็มาแนะนำครับว่าเหรียญสวยๆเนี่ยยังมีให้เราเก็บเนี่ยราคายังไม่แรงนะ มีให้เราเก็บอีกเยอะครับผม นะก็2เหรียญนี้เป็นเหรียญที่แนะนำนะครับ 3K นะครับแบล็คโรเดียมลง3K ลงยาทรงเครื่องนะครับแล้วก็ เนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับลงยาขาวนะแล้วก็เป็น องค์ผิวรุ้งนะครับหรือเราเรียกว่าโพนี่ขาวนะครับ ก็ ถ้าสนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับต้นสุพรรณทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับ สำหรับ โอกาสหน้าจะเป็นเหรียญไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ